สำหรับสมองนะคะก็จะเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะที่เราควรจะใส่ใจแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษนะคะแต่หลายๆคนนะคะก็มีพฤติกรรมที่ทำร้ายสมองนะคะอย่างเช่นการนอนดึกนะคะดื่มหนักพักผ่อนน้อยเครียดสะสมนะคะแล้วก็ไม่ออกกำลังกายนะคะจนทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มีอาการนะคะที่เรียกว่าสมองล้านะคะสมองเบลอนะคะหลงลืมง่ายคิดไม่ค่อยออกหงุดหงิดง่ายแล้วก็มีอารมณ์แปรปรวนนะคะซึ่งบางคนเนี่ยก็ทำให้ส่งผลต่อการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานดังนั้นนะคะที่ The Organic นะคะเราก็เลยได้มีการพัฒนาโปรแกรมนะคะที่ช่วยดูแลแล้วก็ฟื้นฟูสมองนะคะที่ชื่อว่า Brain Booster นะคะโปรแกรมค่ะซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะช่วยปรับสมดุลนะคะแล้วก็ฟื้นฟูการทำงานของสมองนะคะให้กลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะดังนั้นหากใครที่สนใจนะคะการฟื้นฟูนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพสมองนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษานะคะได้ที่ The Organic Clinic นะคะ